เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา พัคซอจุนได้จัดงานแฟนมิทติ้งออนไลน์ พัคซอจุน คอมมา ผ่านคาข้าวทีวีเพื่อฉลองครบรอบ สิบ ปีในวงการบันเทิง เขาได้กล่าวขอบคุณแฟนๆ ที่สนับสนุนเขามาโดยตลอด และเลือกตัวละครปาร์คเซลอยในเรื่องอีเทวอนคลาสเป็นตัวละครที่มีผลกระทบกับชีวิตเขามากที่สุดในบรรดาผลงานแสดงของเขาที่ผ่านมา สิบ ปี นอกจากนั้นยังมีเพื่อนในวงการบันเทิงร่วมแสดงความยินดีผ่านวิดีโอ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือจองยูมี ซึ่งเคยร่วมงานกับพัคซอจุนในรายการยังคิดเช่น เธอกล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับ สิบ ปีที่ผ่านมา และฉันจะเชียร์คุณในอีก สิบ ปีข้างหน้าด้วยเช่นกัน ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ร่วมงานด้วยกันอีก